หลังนี้ครับ บุยบุยแล้วครับผม บุยบุย เอา โชว์ดู อู้ อู้ ครับ เบ็ดบูบูจูครับ หนักปานใดครับผม ลุ้นกันครับ เอ้ย ไม่ อู้ อังขือครับ อังขือ เอ้ย บักใหญ่เลยครับผม พี่น้อง บักใหญ่เลยครับ เอ้ย ขึ้นมาแล้วครับ เอ้ย อังขือใหญ่ผม อังขือใหญ่ครับ เอ้ย โอ้ มาตะเวนนะครับผม เดี๋ยวให้ลุ้นซ้ำใดครับ โอ้ เท่าแขนนะครับ ใส่โลครับ เท่าแขนนะ ถ้ายังเอาแขนโลกว่า มาตะเวนแล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ใต้สะพานผม ใต้ตอม่อครับ ใต้เสาเข็มเขา มาจริงๆนะจ้า สัตว์เลยครับผม เก็บผม เก็บ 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 ใส่กระสอบครับ อู้ มาแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง สัตว์ใต้สะพานนะครับ สวยๆครับ ไซโลนะจ๊ะ เมื่อกี้ครับ เมื่อกี้ก็ต้มครับ เดี๋ยวเก็บก่อนครับผม ครับ สวัสดีผม สวัสดีมิตรรักแฟนเพจทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาหาอยู่หากินที่เก่าแล้วครับผม กับหมายคลองหลังบ้านเขาเจ้านะครับ นี่ครับ บ้านเขา เป็นคลองป่าโจกนะครับ นี่ครับ หม่องใส่เบ็ด นี่ครับผม ผมใส่เป็นนี่นะครับ เป็นป่าโจกนะครับ เดี๋ยวมื้อแลงถ่าลุ้นนำกันนะครับ ว่ามีตัวหรือเปล่าครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปใส่เบ็ดก่อนเลยครับผม ไปพ่อแม่พี่น้อง ใส่เบ็ดเรียบร้อย ย่างกลับแล้วครับผม หลังนี้รู้สึกว่าเบ็ดหมูบนะครับ หกคักเข้ามาเนี่ย นี่ครับ มีตัวอยู่ เย็ด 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 ปลาอะไรครับ มาลุ้นกันครับผม โอ้ มีตัวผม ปลา โอ้โห ปลาค่อ ปลาดุก ปลาดุก ปลากดครับผม ปลากด กดกินเขียดเสย หกคัก ท่านในคำดีครับ มันหก เปิดแฟลชเฉยๆ ปลากดครับผม ถืกเบ็ดดำเสย เอ๊ะ ติดน้อยเดียวสิหลุดตัวนี้ โอ้ ขออนุญาตเก็บนะครับ จุโล จุโล ขาวจุโลครับผม ฉลามขาว ขออนุญาตใส่เหยื่อนะครับ ไปครับพ่อแม่พี่น้อง ยามเบ็ดหลังต่อไปผม ถืกแน่บ่ถืกแน่ผมก็ถ่ายเบิ่งครับผม เดี๋ยวผมเน้นๆ ถ่ายแต่หลังถืกให้เบิ่งนะครับ ไปครับ ดูนำกัน หกโพด โอ้ ขางขนาดอยู่ข้างทางเลย ยังหกเลย โอ้ เบ็ดหมูครับผม เบ็ดหมูครับ เบ็ดหมู ดิ้นบ่ โอ้ ดิ้นอยู่ ดิ้นอยู่ โอ้ พี่น้อง ดิ้นอยู่ ตัวนี้ ตัวนี้ ผมลุ้นกันครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ อันคือไป โอ้ คนหน่อยผม โอ้ เป็นของปลากด ปลากดครับผม ปลากด เห็นไหม ขาวๆ ปลากดครับผม ปรากฏว่าเป็นปลากด ฉลามขาวครับ ฉลามน้อย ถือไหนมันเนี่ย โอ้ ถืกหางไว้เดียว พ่อแม่น้องมึง มันเกาะหางมาเดียวอยู่เด้อ ปลากดนะ ดู เดี๋ยวผมเบิ่งชัดๆ เดี๋ยวดูก่อนเด้อล่ะ เดี๋ยวปลากดมันเหนียวครับ บ่ค่อยหลุดดอก นี่ครับ เบิ่งเบ็ดถืกหาง ถืกหางน้อยเดียวอยู่นะ มาตรฐาน เกี่ยว เก็บผมเก็บครับ ใส่กระสอบครับผม นี่ครับ ลงกระสอบ ถืกหางน้อยเดียวเลยเนี่ย นี่ครับผม ใส่กระสอบนะครับ โอ้ โอ้ อันตรายครับ เงี่ยงมันมีสามเงี่ยงครับ ปลากด ถืกหางน้อยเดียวครับ <laughs> โอ้ แบบนี้ก็มีครับผม ปลากดมันถืก มันหนังเหนียวครับ ปลากด เดี๋ยวลุ้นกันหลังต่อไปครับผม ไปพ่อแม่พี่น้อง ยามหลังต่อไปครับ ฮกคักหม่องนี่ ป่ากล้วยนะครับ ขนาดข้างทางเลย เบ็ดหมูครับพี่น้อง เบ็ดหมูครับ มีตัวครับ โอ้ มีครับ มีอยู่ ปลาค่อ ผมปลาค่อ เห็นหัว เห็นบ่ เห็นหัวบ่ นั่นครับ ขาวๆ นึกว่าบ่มีตัว เดี๋ยวผมขึ้นมาเบิ่งครับ โอ้ ลุ้นปนอิ่มครับ ครับผม มาแล้วครับ นี่สิหลุดแล้วครับผม สิหลุดแล้วนะ เดี๋ยว เก็บครับผม เก็บ สีเบ็ดดำครับ เก็บมาเลย นี่ปากฉีกไปเลย ปากฉีกครับผม เก็บครับ เก็บ เดี๋ยวผมกำลังเข้าไปครับ เดี๋ยวผมเสียบเงี่ยง ผมยามเบ็ดมาเรียบร้อยครับ ยามเบ็ดรอบแรกมาเรียบร้อยครับผม มานับแต้มกันครับ นับแต้ม นับแต้ม หนึ่งแต้มผม ค่อน้อย ลุ้นปนอิ่ม สองแต้มครับ ปลากด ปลามีหนวด อี ปลาพี่ใหญ่ผม สามแต้ม ปลาบู่ส่ำแขนนะครับ
ปลาพี่ใหญ่นี่
สี่แต้มครับผม ห้าแต้ม นี่คือปลาค่อน้อย นี่ครับผม ห้าแต้ม โอ้ ค่อน้อย
โอ้โห ค่อน้อยทีเนี่ย
ค่อน้อย ค่อน้อยหลาย
<laughs> ฮะนี่ ค่อน้อยทีเนี่ย
ค่อน้อย
เออ
นี่เลยครับ ตัวนี้มันได้แต่เว็นแล้ว
ของแท้เนาะ
นี่ลอบเอาเหยื่อขึ้น ยันอยู่เด้อ